เห็นว่าโตไหมว่าซั่นก็เลยเอามาลองเบิ่ง ครับก็เลยเป็น
ก็ถือว่ามาได้ดีนะครับ มาดี โอ้ใบก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับนี่ ใบถือว่าใหญ่อยู่ เรื่องการทิ้งใบการอย่างนี้ยังบ่รู้นะครับ แต่กระแตกออกหลายอีหลีเนาะครับ1 2 3 4 5 6เลย จากท่อนเดียว
ที่เขาซื้อมาก็
เนเปียตัวนี้
ยังบ่ฮู้ว่าข้อมูลมัน ปานใดนะครับก็เห็
รู้แต่ว่าเป็นตัวใหม่
นโตใหม่เพิ่นว่าโตใหม่มักลองของแปลกเด้ซั่น
<laughs> ครับ สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาสวนพี่ชามนนะครับ ก็เฮาก็มา เบิ่งเกี่ยวกับหญ้านะครับ พอดีเพิ่นว่าเพิ่นมีหญ้าตัวใหม่นะครับ แต่ ก็ยังบ่ฮู้จักชื่อคือกันนะครับ เดี๋ยวเราเฮามาเบิ่งแล้วก็เฮามาเปรียบเทียบกันนะครับ ว่า ตัวเก่ากับตัวใหม่นี่ มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ที่รักครับ มื้อนี้เพิ่นมาได้เยี่ยมมาเยี่ยมสวนพี่ชามนนานๆมาทีครับ ก็เลยอยากแนะนำหญ้าอีกตัวหนึ่งที่เฮามีในสวนครับ อันนี้คือหญ้าเนเปียได้ครับ เป็นเนเปียตัวใหม่
เนเปีย เนเปียตัวใหม่นะครับ
เนเปียตัวใหม่ที่ซื้อมาปลูก
ก็ยังบ่รู้ชื่อปานใด
ยังบ่รู้ชื่อปานใดข้อมูลก็ยังบ่ได้กระจ่างชัดปานใดครับ
อ๋อ
เฮาก็เลยมาปลูกเปรียบเทียบกันครับเนเปียโตดั้งเดิม
ครับ
ที่สวนเคยปลูกแรกๆครับนี่ อันนี้คือเนเปีย
อันนี้ เนเปียดั้งเดิม
ที่เป็นหญ้าเนเปียแรกๆเลยครับ ไอ้พวก
ที่เขากำลังฮิตกันสมัยตะกี้เนาะ
ที่กำลังฮิตแล้วเพิ่นที่เป็นแบบ ซื้อเครื่องบดมาพร้อมเพราะว่าเนเปียมัน้ต้องมีเครื่องบดได้สั่นลำต้นมันสิสูง
เครื่องบดโอ
และก็สิแข็งครับ อันนี้คือเนเปียตัวเดิมตัวแรกๆครับตัวแรกๆ
ตัวเดิมนะครับ แล้วไอ้เนเปียตัวใหม่กับตัวเดิมนี่มันรูปแบบมันต่างกันยังไงครับ
ไอ้ที่
พอสังเกตเฮาได้ครับ
พอสังเกต ตัวแรกครับคือลำต้นครับลำต้นนี่
อ๋อ
ลำต้นนี่ของเนเปียตัวใหม่นี่สีใหญ่กว่าครับ
โอ
สีใหญ่ก้ว่า สีใหญ่กว่า แล้วก็แตกกอออกมาหลายอยู่ได้ครับนี่ 1 2 3 4 5 6
โอ้มี ห่าง อันนี้คือปลูกต้นเดียวแม่นบ่ครับนี่
ปลูกต้นเดียวครับนี่ปลูกคอเดียวสองคอนะสองคอตา
ปลูกต้นเดียวนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้
ที่ซื้อมา ประมาณนี้ละ มันก็แตกออกมานี่ครับ
ตอนนั้นท่านอาจารย์ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
อ๋อท่อนละ15 บาทนะครับ
โอ
ท่อนละ 15 บาท
้
ที่เขาซื้อมาก็
เนเปียตัวนี้
ยังบ่ฮู้ว่าข้อมูลมันปานใดนะครับก็เห็
รู้แต่ว่าเป็นตัวใหม่
นโตใหม่เพิ่นว่าโตใหม่มักลองของแปลกเด้ซั่น
<laughs> ครับ
คือเฮาลองของแปลกสมัยลองฮาราฟัตบาซินลองกินนี่
อ๋อ
มูนริเวอร์ลองท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟอะไรครับ
ครับ
เห็นว่าโตไหมว่าซั่นก็เลยเอามาลองเบิ่ง นะครับก็เลยเป็นเนเปียตัวใหม่ข้อมูลยังบ่
โอ้ก็
ยังบ่
กระจ่างชัดปานใด
กระจ่างชัดปานใดครับ
แต่กระแตกออกหลายอีหลีเด้เนาะครับ1
อย
2 3 4 5 6เลย
ากลองของแปลก
จากท่อนเดียว โอ้ ตอนนี้ขยายแค่นี้บ่ครับขยายประมาณ
ขยายก็ได้ประมาณจัก15หลุมนี่แหละครับ
15หลุมเนาะครับ
บ่ได้ซื้อมาหลายครับซื้อมาแล้วก็มาปลูก
นั่นก็ตกท่อนละ15 บาทเนาะครับ เนี่ย โอ้ถือว่าแตกกอออกเยอะ ต้นสิบ่ใหญ่ปะโทบ่นอนี่นอ
ว่าก็เลยสิถ่าเบิ่งซะก่อนครับ ถ่าเบิ่งเพิ่นได้ขอหลายๆก็สิขยายไปอีกก่อนครับก็ยัง
เรื่องใบเปรียบเทียบกันด้วยครับนุ่มต่างกันปะหรือว่าคือกันครับ
ใบนี่อยาก คือกันนั่นแหละครับแต่ขาดตรงขนาดครับขนาดโตใหม่นี่
อ๋อขนาดตรงเนเปียตัวใหม่จะใหญ่กว่า
ไม่สิใหญ่กว่าครับ
แต่เฮายังบ่รู้ขนาดลำต้นเนาะครับ
แล้วก็ ยังไม่รู้ขนาดลำต้น
อันนี้คือของใหม่นะครับของใหม่ในสวนบ่รู้ยังไม่รู้ข้อมูลอะไรเยอะนะครับ แต่ ก็ถือว่ามาได้ดีนะครับมาดี โอ้ใบก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับนี่ ใบถือว่าใหญ่อยู่ เรื่องการทิ้งใบการอย่างนี้ยังบ่รู้นะครับ การทิ้งใบหรือว่าเรื่อง
ขนาดสิทิ้งใบอยู่เพราะว่าลักษณะเห็นมันเริ่มแห้ง
อ๋อ
เริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้วนี่
นึกว่ามันไม่ทิ้งใบเหมือนท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟ
น่าสิทิ้งใบอยู่แต่ว่า
อ๋อ
ต้องเบิ่งอีกว่าการแตกกอลำต้นสิใหญ่ปานใด
ครับ
คันลำต้นใหญ่ลำต้นแข็งเขาก็ต้อง มีเครื่องบด
บดอ๋อ
แต่ตอนเขาบ่มีเครื่องบดเขาก็เลยเปลี่ยนจากเนเปีย ไปปลูกท้ายเขื่อนไปปลูกฮาราฟัตปลูกกินนี่มูลิเวอร์
อ๋อ ปลูกหลายๆตัวไว้
ก็เลยเห็นตัวนี้เป็นตัวไม้ครับก็เลย
<laughs>
อยากลองของแปลกนะ ข้อมูลยังบ่ชัดเจนเลยครับ
ข้อมูลยังบ่ชัดเจนเนาะครับตัวนี้
FC นี่ ยังสิหาข้อมูลมาให้ FC
เดี๋ยวถ้าเราได้ข้อมูลอีกเราจะมาอัปเดตอีกเนาะครับตัวนี้นะ
ครับโอ้นี่กำลังแตกออกเลยนี่ แตกตามคอเลยนี่
นะครับ
แตกออก
อ๋อ
แตกออกแตกออก
ตัวผมว่าลำมันสิใหญ่ แต่มันบ่คือนรกจักรพรรดิบ่
จักแล้ว
แต่ก็บ่แม่นเนาะบ่แม่นดอก แต่ก็ ฝาก FC เฮาไว้นะครับเนี่ย ก็ปลูกประมาณส่ำนี้นะครับนี่ ยังปลูกบ่หลายนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นหญ้าเนเปียตัวใหม่แต่คือยังไม่รู้ข้อมูลที่แน่ชัดนะครับ โอเคยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ สวนพิชามนและก็ช่องสองเด็กน้อยด้วยนะครับจ้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ